ครับแล้วเช้านี้นะครับเราก็มาตักบาตรกันนะครับที่ของเรือนไทยเกสต์เฮาส์นะครับก็ มี บริการนะครับให้เราสามารถจ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะครับเพื่อ มาตักบาตรตอนเช้าได้ครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับของผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะมีแต่งตัวให้ด้วยนี่ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นการกรวดน้ำนะครับ
โทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
นะครับก่อนเราขึ้นนะครับเราก็มาสักการะองค์พญานาคก่อนนะครับแล้วเราก็ พร้อมแล้วนะครับออกเดินทาง ไปยังถ้ำนาคา ก็ทำการลงทะเบียนแล้วก็ซื้อตั๋วเข้าอุทยาน และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปถ้ำนาคาแล้ว ถ้ำนาคากับถ้ำนาคีนะก็คืออยู่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกาเหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละจังหวัดของเมื่อวานมันเป็นจังหวัด นครพนมแต่ว่าถ้ำนาคาจะอยู่ที่บึงกาฬ ถึงแล้วครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติถ้ำนาคา เราก็จะเดินขึ้นไปครับวันนี้ สองเท่าของเมื่อวาน นี่นะครับจะเป็น ประตูเต่านี่ตัวนี้เป็นหัวเต่านะครับตัวนี้เป็นตัวเต่า อ่าเดี๋ยวเราจะข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ อ่าตอนนี้นะครับเราอยู่จุด A นะครับ ประมาณสองร้อยเมตรจากจุดเริ่มแล้วก็เราจะไปอีก หนึ่งพันสองร้อย เมตรทั้งหมดมีถึงจุด L นี่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เมตรถึงถ้ำนาคา ตอนนี้นะครับเรามาถึงจุด D Dog แล้วนะครับ อ่า
สองคนก็สบาย
เป็นไงครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็เหนื่อยสิคะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จุด E นะครับจากจุด A ถึงจุด L นี่นะครับผู้คนก็ มาพักกันอยู่นะนี่พี่ไกด์ของเรานะครับ ถึงแล้วนะครับจุดแรกนะครับเป็น หงอนพญานาคครับ นี่นะครับจะเป็นเศียรบริวารนะครับ
ให้มีบริวารเยอะๆ
นี่นะครับ
ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์
คือจะพบได้โดยรอบเลยนี่อย่างนี้เห็นไหมจะเป็น หูมีตานี่ อันนี้ก็เป็นหินหัวปลานะครับเป็นตัวปลานี่ ส่วนฝั่งนี้ก็ นั่งพัก ตรงนี้ครับก็จะเป็น หินบริวารเป็นรูปงูขดขึ้นไปนี่ข้างบน นะ จากจุดนี้เขาก็จะเห็น หินสั้นครักเงี้ยไปเรื่อยๆจนถึงยอดแล้วก็ เนื่องจากเมื่อเช้านะครับ เราเจอฝนเล็กๆน้อยๆตอนนี้ข้างบนเนี่ยเราเห็น มีหมอกลำไรลำไรแล้ว อากาศดีมากครับวันนี้ พอเราขึ้นมาสูงขึ้นนะครับเราก็จะพบกับ หินที่เป็นลายเกล็ดพญานาค ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและนี่ก็เป็นทางที่เราต้องเดินขึ้นไปต่อนะครับ นี่ก็คือบันไดที่เราปีนขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น จุด จี ครับจะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง ด้านหน้านี้เอง ครับผมตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าผาหนุมานนะครับ นี่เลยอย่างที่บอกนะครับว่าฝนตกเห็นไหมด้านบนมีหมอกมาแล้ว ถ้าเราทำเวลาดีแล้วว่าเราน่าจะได้เห็นทะเลหมอกจากด้านบนนะฮะเราอาจจะเดินช้าหมอกอาจจะหายไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้เห็นหมอกไหม อันนี้เป็นซอกหินนะครับ เขาก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่มาถ่ายรูปกัน ตอนนี้ครับการจราจรติดขัดเพราะว่า นี่เลยบันไดแดงในตำนานทุกคนจะมาถ่ายรูปกันจุดนี้ ก็เลยจะช้านิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอคิวกันไปเป็นรอบๆนี่นะครับ บันไดแดงในตำนาน ซึ่งตอนนี้มันเป็นบันไดที่มีราวมี ขั้นดีๆแต่ก็ สมัยก่อนจะเป็น บันไดลิง ตอนนี้นะครับเราอยู่จุด K นะครับ ซึ่งจุดท้ายคือจุด L ปากทางเข้าถ้ำนาคา เหลือระยะทางอีก สามร้อย เมตร ซึ่งจะเป็น บันไดชุดสุดท้ายก่อนถึงถ้ำนาคาครับผม ตอนนี้นะครับเหลืออีกแค่หนึ่งร้อยเมตรนะครับ จะถึง จุด L ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลานชมวิว เราก็จะได้พบกับ หมอกจางๆ หรือควันไม่ใช่ควันหมอกแหละ นี่ ถึงแล้วนะครับ ยอดสุดของถ้ำนาคา ตอนนี้เรามาถึง จุดชมวิวด้านบนนะครับ อย่างที่บอกครับ วันนี้ฝนตก นี่ไงครับ หมอกเลย ครับ ด้านบนก็จะเป็น ลานกว้างๆแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ เรานักท่องเที่ยวก็คือ ก็จะมาพักผ่อนถ่ายรูปกัน พักขากันสักครู่ก่อนที่จะลงไปยังถ้ำพญานาคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็แวะเติมพลังงานกันสักครู่นะครับ เป็นข้าวเหนียวหมูทอดที่ซื้อจาก ข้างล่างขึ้นมา ที่พักขาใจ ตอนนี้นะครับเราก็รับประทานอาหารเสร็จแล้ว เราจะไปถ่ายกันใต้นี้เลย ผู้พิชิตถ้ำนาคา แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปที่ถ้ำนาคากันครับ ครับ จากลานด้านบนครับ เรากำลังลงไปยังถ้ำนาคาครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำ นาคาแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เรียกว่าเป็นลำตัวพญานาคนะครับ จะสังเกตได้ว่าด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น ลายเกล็ดพญานาคทั้งหมดเลย เป็นซันแคร็กทั้งหมดเลย นี่นะครับก็จะเป็นเกล็ดพญานาคทั้งหมดเลยนะครับ แล้วว่าพอดีเนี่ยวันนี้ฝนตก ถ้าอีกสักสองสามวันยังตกอยู่เนี่ย ก็สีเขียวจะขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนเพิ่งตก ตรงอ๋อข้างล่างนี่นะครับ ตรงนี้ตรงนี้จะมีช่องนะครับ เรียกว่าเป็นครอบเศียรของปู่นาคาเขาจะไปเป็นหูของพญานาคก็คือเราจะไปกระซิบบอกท่านได้นี่ครับ ตรงนี้เลย ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องหินหล่นก็คือเป็นช่องที่หินมันหล่นลงมาแล้วถ้ามันเกิดเป็นช่องไฟตรงนี้ก็เป็นอีกจุดถ่ายรูปที่สวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาอธิษฐานกันนะครับ ครับ ส่วนบริเวณหินก้อนนี้ครับก็คือเป็นหัวใจพญานาคครับผม หัวใจนาคา อ่าเป็นการขอในเรื่องของสุขภาพครับ ครับ อันนี้ก็คือประตูเมืองบางบทนะครับ
หลวงปู่วัง
หลวงปู่
รับกิจนิมนต์
หลวงปู่วังครับ เคยได้รับกิจนิมนต์เข้าไปนะครับ ในเมืองลับแลเมืองบางบท
เมื่อ
ก็คือเป็นเวลาหนึ่งวัน แต่ว่าลูกศิษย์ที่รออยู่ด้านนอกเนี่ยเขาผ่านไปถึงเจ็ดวันด้วยกันนะครับ บริเวณนี้
ธรรมดาจะไม่ไป
นี่นะครับ เป็นอีกจุดชมวิวนะครับ ใกล้ๆกับ ลาน ขัดใจนี่ ตรงนู้นจะเป็นเจดีย์ที่เดี๋ยวเราต้องจะเข้าไปเห็นไหมเนี่ย บริเวณนี้ครับเป็นลานหินเกล็ดนะครับ ลานนี้ก็จะกะเป็น ลายเกล็ดทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็น สะดือนะครับ สะดือของภูลังกา เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีความลึกอยู่ที่ประมาณสองเมตรนี่ นี่ครับ แต่ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นวัดนะครับ ซึ่งหลังจากที่เขาประกาศพื้นที่เป็นอุทยานแห่งชาติ เขาก็คือไม่ให้ทำวัดแล้วก็รื้อวัดทิ้งเนี่ย อยากจะเห็นเนี่ยครับ ยังมีในส่วนของเสาวัดเนี่ย เสายังอยู่เลยนะครับเนี่ย ตามพื้นที่และด้านบนจะเป็นเจดีย์นะครับ เป็น บันไดพญานาคหนึ่งร้อยสี่สิบขั้นนะครับ ซึ่งเราคงไม่ได้ขึ้นไป เดี๋ยวเราจะไปที่ผาขาดใจแทน ก่อนถึงผาใจขาดนะครับ เราก็จะผ่าน เจดีย์ที่บรรจุพระธนธาตุของหลวงปู่เสา ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของ
หลวงปู่มั่น
หลวงปู่มั่นนะครับ นี่เลย แล้วก็ถ้าเราเดิน ไปด้านหลังของพระเจดีย์ก็จะถึงในส่วนของผาใจขาดครับ ส่วนพระพุทธรูปองค์นี้นี่ถ้าเรามองจากด้านล่างเราก็จะเห็นเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ นี่นะครับวิวจากผาขาดใจ
หายใจขาด
ผาใจขาด นี่นะครับ บอกว่าในวันที่ฟ้าเปิดนี่นะครับไกลๆตรงนู้นเนี่ยตรงนี้นะ ก็คือเกาะดอนโพที่อยู่กลางแม่น้ำนั่นนะครับ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆ กลางบึงโขงหลงนะ
เจดีย์สีขาวนี่คือวัด
บอกว่าถ้าวันที่ฟ้าเปิดเนี่ย เราจะเห็นทั้งภูทอกแล้วก็ มองไปถึงฝั่งสปปลาวได้เลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกกองหินหนึ่งเขาบอกว่าจะเหมือน งูทับซ้อนกันขึ้นไปหลายๆรูปนะครับเลยตัวนะครับนี่ ครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของ ถ้ำหลวงปู่วังนะครับ แล้วเราจะถอดรองเท้าแล้วเดินเข้าไปเลยด้านใน แล้วก็เราเจาะไปอีกทางหนึ่งเลย ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมาไหว้นะครับ ในรูปเหมือนของ หลวงปู่วังนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาทำพิธีนะครับ ขอ เรียกทรัพย์จากองค์พญานาค สีทองนะครับ สวดนะครับ แล้วก็ ควักเงินเข้าได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คิวยาวเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับหลังจากเราขอเปิดทรัพย์พญานาคเราก็ มารอคิวนะครับ เพื่อจะไปไหว้ เศียรที่
หนึ่ง
หนึ่งนะครับ ตอนนี้ คนเยอะเลย
ขอโทษนะ
นี่นะครับบริเวณ เศียรพญานาคเศียรที่หนึ่งนะครับ
มาเลยนะครับ
ครับ
เสร็จแล้ว
ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณของ หัวพญานาคนะครับ หัวที่เศียรที่หนึ่งนะครับ เวลาไหว้ก็คือเราจะถ่ายรูปตรงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไหว้ ส่วนตรงนี้จะเป็นบริเวณเขาเรียกว่าหูของพญานาคให้เรามาอธิษฐานนะครับ ตรงนี้ได้เลย นี่นะครับเป็นบริเวณเศียรสุดท้ายนะครับ เศียรที่สามนะครับ ก่อนที่เราจะลงจากถ้ำนาคีแห่งนี้ครับ นาคาครับผม ครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากเราลงจากถ้ำนาคาครับ เราก็มาอยู่ที่ท่าเรือไทยเศรษฐีนะครับ ซึ่งท่าเรือเนี้ยจะอยู่ใกล้กับเกาะดอนโพนั่งเรือประมาณสามนาทีก็ถึงแล้วนะครับ แต่บางท่าอาจจะต้องนั่งไกลนั่งใกล้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านั้นๆเนี่ยอยู่ ใกล้ไกลแค่ไหน นี่นะครับนั่งมาแป๊บเดียวนะครับประมาณ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นนะครับเราก็ถึงแล้วนะครับเกาะโพชัยนี่ ลำหน้าก็เทียบท่าแล้วเราก็กำลังตามไปเทียบที่ท่าเหมือนกันจ้า ถึงแล้วนะครับเกาะดอนโพเราจะมาไหว้ ปู่อือลือใช่ไหมตรงนี้ ละ หลังจากเรานะครับชำระค่าเข้าอุทยานนะครับคนละ ยี่สิบ บาทเด็ก สิบ บาท สวฟรีนะครับเราก็เดินเข้ามาด้านในกัน ถึงแล้วนะครับ ปู่อือลือนะครับเดินนิดเดียวครับเดินไม่ไกลเลยนะเรามาไหว้กันได้ตรงนี้เลยครับ นี่คุณแม่กำลังจัดเครื่องไหว้อยู่นะครับ นี่ นี่นะครับเป็นศาลปู่อือลือครับอายุร้อยปีตอนนี้ ก็ได้ทำ ศาลใหม่นะครับกำลัง สร้างอยู่นะครับ ครับด้านข้างของศาลปู่อือลือร้อยปีก็จะมีตรงนี้ครับเป็นศาลปู่ย่าคือว่า ขดมันจะเหมือนแบบขดพญานาคนะ โดยศาลแห่งนี้เขาว่าแต่ก่อนเนี่ยก็คือ ชาวบ้านเขาก็ไหว้กันเองแล้วก็จนมีผู้ศรัทธาเนี่ย มาขอแล้วได้เขาก็เลยสร้างคือตั้งแต่ในส่วนของ ศาลร้อยปีแล้วก็ศาลตรงนี้ด้วยนะครับ ตกใจ ครับที่สุดท้ายนะครับก็คือ ศาลปู่อือลือนะครับอยู่ตรงกลางเมืองเลยตรงนี้จะเป็นศาลที่ค่อนข้างจะดังนะทุกคนที่มาก็จะมาสักการะ เจ้าปู่อือลือที่นี่ครับ คุณแม่กำลัง ปู่อือลืออยู่นะครับ